สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีว่าคุณดำครับ
มื้อนี้นะคะก่อนจะเขาจะมีพิธีเคลื่อนย้ายศพนะคะเพื่อไปทำพิธีทางศาสนากะอยู่ไอ้ปราสาทเนาะเขาก็หาข้าวหาน้ำให้แขกกินข้าวกินน้ำกันก่อนเนาะค่ะเพราะว่าส่วนสิฮอดบ่ายเพิ่นสิหิวกลับมาก็ค่อยมากินนั่นอีกค่ะมื้อนี้สาวเฉิมกันเลย ก็เพิ่นก็บ่ยากเนาะค่ะแขกในบ้านนี่ก็บ่คือแขกเนาะค่ะคือชาวบ้านมาซอยกันใครอยากหยังก็หาอยู่หากินนำกันพี่น้องหาตุ่มหาโฮมกันเอาบ่คือแขกบ่คือพี่น้องกันค่ะ คือจังแม่จังสิมาจังสิกับมาซอยกันซอยงั้นคันอยากกินก็ตักกินแล้วก็ง่ายๆเนาะแม่บินเนาะว่ามีวิธีอย่างไรมื้อนี้แซ่บๆค่ะจากเมนูแรกของแม่บินก่อนเลย ลาบหมูข่าส้มเนาะค่ะ ข่าส้มจ้วยๆเนาะค่ะ บ่ขมอำลำเด้อพี่น้องมันบ่มีเพียหมู
ลาบขาส้ม
<laughs> ลาบส้มค่ะลาบส้มแซ่บๆแล้วก็คุณแพ้วค่ะคุณแพ้วแสนสวย <laughs> เพิ่นปอกบักคุ้ง อันหมูย่องว่าสวยสันปอกหมด2 กระสอบแล้วพี่น้อง <laughs> สิปอกจนแล้วงานหมดละเนี่ย แล้วก็คุณแม่เขาเนาะค่ะซอยเนื้อซอยหยังแต่เด็กๆซอยหมูซอยหยัง และยังบ่พอเดี๋ยวพาไปเบิ้งในครัวกันแล้วเขาค่อยมาเห็นเนื้อกิน พาไปรู้จักกับแม่ครัวหลายหลายนะค่ะ อันนี้เด็กเสิร์ฟนะคะสโนไวน้อยนะคะ อันนี้คุณแม่นี่ค่ะ คุณแม่ให้ทุกหน้าที่เก่งเก่งค่ะเนี่ย <laughs> ส่วนแม่ครัวข้างในนี่นะคะนี่ก็จะเป็นอันนี้เป็นร้านของ ตา ที่เขาเอาถึงนะคะร้าน อันนี้แม่คิมค่ะผู้ที่ต้มโจ๊กทุกมือทุกวันทุกคืนแซ่บสุดๆมาข้างในนี่ค่ะแผนกแม่ครัวซ้ายเข่านะคะ
ต้มแซ่บต้มทุกมือดิต้ม อันนี้หนึ่งเขาหุงเขา
<laughs> ส่วนอันนั้นป้านะคะ
นี่ป้า
นี่เขาเดี๋ยวเขาจะมาทำอันพิธีรู้จักกับอันการหุงข้าวแบบเนี่ยพี่น้องเบิ้ง
นี่ไหมตั้งหม้อหุงแบบนี้แล้วไหมครับ
พี่น้องบ่เคยเห็นอย่างเจืออันนี้เราขึ้นซื้อนี่เสียนนะค่ะประจำหมู่บ้านเลยเด้พี่น้องเคยเห็นบ้างเบิ้งไหมค่ะมาเบิ้ง หุงเทือเดียวแบบอิ่มหมดหมู่บ้านนะค่ะเพิ่นบอกว่าลืมสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ตั้งโตว่าทัน <laughs> แล้วกับพี่เพิ่นกันล่างถ้วยล่างซอยกันหมดบ่แม่นตะเคนี่นะคะทุกคนในหมู่บ้านเพิ่นค่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าตุ่มโฮมกันดี สภาพไปเบิ่งนะคะบ่คือแขกบ่คือหยังก็คือพี่น้องกันนะคะ มาทางนี้เด้อค่ะบัดเนี้ยอันนี้ก็แม่นิดนะคะพี่น้องก็จะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้แม่เอค่ะ
นี่
เอา <laughs> กำลังสิบอกคุณแม่ขวัญแสนสวยเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็ คุณพี่นะคุณพี่หลอดค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่แมวคุณพี่โอเนี่ยเราอย่าออกกองแต่เศร้าล่ะ ครูแข้งสาวเฉิมเราเก็บเห็ดปวกเก่งค่ะ ครูแข้ง
เลย
แล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆที่เพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นมาซอยมาโฮมกันนะค่ะบ่ได้มาเป็นแขกบ่ได้มาเป็นหยังกินข้าวกินน้ำก็หากินแบบตุ้มโฮมกันเนาะค่ะ บัดนี้สาวเสริมก็สิกินข้าวหองท้องก่อนเดี๋ยวจะเป็นลม คนอ้วนต้องเติมท้องด้วยข้าว ลืมไปอีกโซนหนึ่งค่ะ
ลืมอีกโซนหนึ่งโซนนี้
มาเบิ่งโซนนี้บัดนี้ค่ะ นำทีมโดยแม่เพ็ญนะค่ะอยู่นี่ แล้วก็ อันแผนกซอยหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ทำแกงเผ็ดของมื้อแลงที่เนาะแม่เนาะ เอ้ยมื้อสวยบ่แม่นมื้อแลง
สวย
จ้าตอนบ่ายเนาะค่ะ แกงเผ็ดแล้วก็นี่แหละพี่น้องบ่ได้ คือสาวเสริมว่าเนาะค่ะบ่ได้คือแขกบ่ได้คือหยังคือพี่น้องเพิ่นมาตุ่มมาโฮมกันอยากกินก็หากินเนาะค่ะมันก็เลยกลายเป็นเจ้าภาพกะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นเจ้าภาพก็สะดวกสบายขึ้นอีกแล้วก็อบอุ่นประทับใจต่อแขกที่เพิ่นมานั่นล่ะด้วยความที่ว่า งานจังซี่เนาะค่ะบ่อีหลีเตอเพิ่นก็บ่ค่อยมาเด้เพราะว่ามันเป็นงานดำเนาะค่ะแต่ว่าคันคนมาหลายๆแบบนี้ก็คือเฮาอาจจะดีใจ
บ่มีแขกเลยมันจะมีครัวเบิดเลย
เฮาอาจจะดีใจทุกคนมาด้วยความที่ว่าบ่ได้มาเพื่อเป็นจะเป็นแขก
มีพ่อใหญ่
มาเพื่อจะมาซอย
ไปเฮ็ดให้กินเอาเถอะนะ นี่
ตำบักหุ่ง ใส่ปูดองแซ่บๆพี่น้อง ปูดองเป็นโต ไปหาแนวกินไปกินข้าวจักเบิดกันเด้อค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะกินข้าวก่อนเพิ่นจะไปป่าเฮาสิหิวเด้ส่วนสิบ่าย แม่พีชมากินข้าวกินแล้วบ่ อ๋อ
ไอ้พัดลมเย็นเลย
<laughs> กินข้าวน้ำกันจ้า
เอาเลยล่ะ ถึงเมื่อไหร่ เงิน ว่าต้องเคยกินของ
มันบ่เป็นวัคซีนอันโควิดเนาะ
ว่ากินข้าวเช้ากับว่าเช้าแล้วพอเนาะ ประมาณ9 โมงสินะ แล้วคนเจ้ากิน7 โมงสิแบบกินบ่ได้เนี่ยเพราะว่าไม่เคยกินนะ
ไปตำบักพริกได้อีก
ครับ ผมไม่กินบ่ได้
ตำบักพริกได้อีกกำนึง
อ๋อต้องกินยาก่อนเนาะ มานั่งก่อนตา นั่งก่อนนั่งก่อน เห็นบ่ไปยังสีไก่ เห็นบ่ ยังสียายังยา แก่บ่
มาแล้วค่ะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้อง
อ๋อที่ไอ้พวกไอ้เจ้าขาย บ่นั่งนั่งนั่ง
ว่าเพื่อนว่าแขกกับแขกจังซี่ล่ะเนาะแขกบ้านเฮาน่ะบ่คือแขกเพิ่นมาซอยกันหมด
ว่ามันเย็น
ใครอยากกินหยังก็ตามมากิน ต้มแซ่บปะ
เขาบอกว่า ของกันมา
กินแล้วหลายกินแล้ว มาจากบ้าน
แซ่บเลยเหรอเนาะ นัวดีเยอะเลยหลาน ต้มปอดต้มม่ามค่ะ
ฉีดยาบ่แพ้ไม่หยัง
ไม่ได้มากินข้าว กินแล้วบ้าง
แม่กินแล้วแม่กินแล้ว พูดไปฉีดยา
ฉีดแล้วบ่
ยาฉีดแล้ว
กินยารัดไว้แล้วบ่ล่ะ
บ่แล้ว เมื่อกินยาประจำ
ยาแก้ไขยังรัดไว้แล้วยาแก้ปวด
คอยว่ามันจะกิน มากินข้าวก่อนมาแม่
เป็นในอยากนอนมาเช้านี่เหรอ
มันสิกินยาน้ำใสนะเนาะแก
ไป
หายา
เพิ่นจะบอกว่า
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆที่บ่อยาก
2 ชั่วโมง
มันเบิดเด้อ
ตั้งใจจะไปให้นั่นพี่น้องเบิ้งได้พันหุงเขาน่ะบ่เคยเห็นคือกัน หุงเขาใส่กะละมังง่ายๆน่ะ ซอยอีกละ
ซอยเนื้อผัดเลยทั้งผัด
เออแม่นเนาะ
ผัดกับไอ้ แกง
ต้องซอยไปที่หลังม้าเนี่ยมันเริ่มแล้วน่ะ
มาแล้วที่หมด
งานทั้งสี่สมาเหมือดมือแล้วพี่น้อง ใบอันนี้บางต้นกับสมแซ่บด้วยนะเนี่ยนะ บางต้นกับฝาด
แก่ ฝาด
มันฝาด จะเคยเห็นคนกินน้ำเปล่าเฮดซีน่ะก็ต้องกินเหล้าขาวเพราะจะเบิ้งพี่อันนั้นเอาบางหน้า
แก้วอยู่
แล้วเราก็ยกน้ำ เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะ เราเริ่มยิ้มนะที่แรกเราไม่ยิ้ม
สุดท้ายแล้วก็นิ่งอะ
ปัญหา
กินน้ำปลาแบบไหนกินคือเหล้าขาวพี่น้อง
แล้ว
บ้านนี่มันไม่ได้เล่ากันยากเลยเนาะ
พูดแล้วเพิ่งจะมาเอง
ไม่ได้เล่าแบบว่า
แถว แถว
แล้วแม่
ห้องจนปากคือคอสิ
นั่งอ่ะบ่เดียว อัน ปกติเขาเป็นเราคนบ้าเขาจะเราแบบว่าอีหยังก่อ ไปซอยในเด้อไปซอยเป็นแม่ครัวในเด้อนะอันนี้โดยบ้านนี้เพิ่นบ่ต้องได้เล่ากันนะ ทุกคนจะมาแล้วก็มาซอยกันแบบ
บ่ได้อยากเข้ากล้อง
<laughs> หน้าขาวตลอด หน้าเด้งฉ่ำตลอด <laughs>
เคยเนื้อผัด
ว่าแม่นเนื้อนี่นะเนื้อแกงนี่นะเขาเอิ้นแกงอย่างกับมันจะเฮ็ดน่ะ
แกงเผ็ด
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดกับผัด คือเก่าน่ะ
อาหารที่คนชอบ
ผัดผักล่ะคนมากิน
มาเข้ากล้องเร็วๆมาเข้ากล้องหน่อย
พวกเลยอยากเข้ากล้องก็กินตำบักหุ่ง
<laughs>
มาเข้ากล้องหน่อยค่ะ
มีคนกล้ามาบ้างจ้ะ
หมูเคียงกับหนัก
แขนจะดำมืดก็ดำก็ได้ขอให้หน้าอย่าดำจ้ะ
เอาขี้มาให้หมดจ้ะ
ชุดละ500
บ่เอาเซรั่มบ่เอาหนาเท่ามัน
ให้เราลองใส่สบู่กับครีมเบิ้ง ให้เงินเดือนเราออกกัน
เงินเดือนออกกัน
เงินมาของไปอย่างนี้เหรอ
ฮะ
อิ่มแล้วป่ะเนี่ย
ไอโอบไอเล่อยู่ป่าพุ่นไอโอบ ไอเล่ยังอยู่ป่าป่ะ
มันไม่แข็ง
แล้วเขากินเหล้าแล้วตัวไหน ไอโอบนะ
ไอโอบไอต่อยแล้วเรากินเหล้าได้เลยเนี่ย ไม่ได้ไหนหูดำนะแล้วลอยกินละเขา เอาเขาไม่เอาน้ำมากินกับคน น่ะ เขาน่ะสิหลงใช่ไหมโจกออกมาเทละขวดเนี่ย มันนี่ลงไปวางไว้ใส่ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมกินไม่หมดจะคืน
แม่บ่รู้
แซ่บแซ่บไปน้อง
ตำบักหุ่งสดจูนพูน
เด้นายหูดำกลับมาแล้ว
มาแม่
นั่งคือ
เรานั่งนี่เลยนะ
เออนั่งละ
แบงล่าง
เอาไปพุ่นลาด
แบงล่าง
จับงู
ตักใส่
แซ่บนะ
กินแต่ตับ
เอาจงตับให้เรากันเราประกาศอะไรมาเรากินเด้อแต่
โอ้วันนี้ดังอีกเดียวนะ
อันนี้หัวใจ
ว่าวันนี้ก่อนประกล้าคุยนะ
แล้วกินตับเอ้ยกินหนัง บอมยาบางไรกล้องนะ
โอ้ยมึงน้ำหมา
มาไปนั่งข้างหลังก็บ่ไปเลยนอกแถวเนาะ
นี่นะ
มันขาเก๋าเนี่ย
เอามานั่งนี่
เห็นมั้ง
แซ่บแซ่บเนาะคือ
แซ่บ สาวสวยประจำหมู่บ้านคนนี้พี่น้อง ตอนนี้สวยที่สุดแล้วเนาะ
สวยที่สุด
วัยรุ่นบ่มี
วัยรุ่นมามีแล้ว มื้อแรงกินเบียร์ คือเบียร์ไม่กิน
ว่าไหนว่าจะกินทุกมื้อ
เอามื้อคืนตกกับมื้อเนี่ยหนีป่าเขาเนี่ย
อ้อนกินตลอด
เอาเบียร์ให้มื้อคืนนี้บ่กินใช่ป่ะ
ยุ่งไหนนะ ตัวว่าไปให้ก็เล่นไพ่ตัวก็เล่นไพ่เห็นดิ
แต่ว่าม้ามหมูมันนุ่มกว่าเนาะ นัวดีเว้ยมันต้มน่ะ
นัวเนาะ
เนาะ
มันจำแจงฉันแล้วกินแซ่บแซ่บ
นี่ดิ บอกเพิ่นเป็นพ่อว่าบ้านเธอเป็นอีหยังก่อน
เป็นบ้านโฮมสเตย์
โฮมสเตย์ดัง
ดัง อันนางสาวไทยมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี2000
เอาจำได้บ้างเอา
โอ้เด็ก
จำพนันได้แล้ว เคยมานอนแล้วบัดนี้
นอนบ้านแล้วจ้ะ
แล้วก็มานอนแล้วบัดนี้
เคยมาทำกิจกรรม
เคยมาทำกิจกรรมดำนาจ้า
นอนเอ้ยไม่ได้
บ่อดำดำข้างๆกี่ล่ะ
ดำ
เมติกนางสาวไทยมันนอนตอนใดฮะพศหยัง
2,000เลย
นางสาวไทยตอนนั้นมานอนมาพศหยัง
โอ้แม่ก็จำไม่ได้10 ปีแล้ววะ
บอก
10 กว่าแล้วล่ะ
พลากะมันกับจำพศบ่ได้เนาะค่ะเนาะมานอน
10 กว่าแล้วถ้าเขารู้จักกับบางกับ10แล้ว
กระซิบประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ บัดนี้
นู่นน่ะ
อันที่มานอนบ้าน เพิ่นกับคนที่มานอนบ้านหั่นนะค่ะเพิ่นก็ได้ที่หนึ่งสินะคะ
มาบ้านแพ้วน่ะป่ะ
จ้าได้ที่หนึ่ง
อ๋อโศกหมาน
โชคหมานเพิ่นก็เลยเขียนจดหมายมาหา
ซื้อหยัง
ซื้อน้องสม
อ๋อ ส้มมิสไทยแลนด์เวิลด์จำได้
แล้วเพิ่นก็ได้ที่หนึ่งนะคะ
ส้ม จำซื้อเลนเอ้ยจำซื้อเลนได้
จำชื่อจริงก็บ่ได้เนาะจำได้จำแต่ชื่อเล่นนะคะเพิ่นก็ถามเพิ่นเพิ่นก็เคยแสดงหนังมาก่อน พวกลูกครึ่งบ่ได้เด้อ ได้แต่หน้าพวกหน้ามีกราม
ส้มอันนั้น
หน้าเป็นกรามนะหน้าเรียวๆจั่งซี้บ่ได้เดะ
ตัวเบื้องตัวว่าเราจะได้เลยบ่
คิดว่า
แบบว่าเบิ่งบ่คือหมู่นะอ้อม
อืม
แบบหน้าคืออีสานเรานี่นะ
อืม
แล้วพวกนั้นมันเป็น
แล้วมันมีราศีบ่
แบบว่าจั่งใดเป็นคนผิวคล้ำจั่งซี้แหมบ่ขาว
อืม
แล้วบัดนี้ก็เลยเป็นแบบว่า
มันคือพ่ออยู่
คนนั้นน่ะจะเป็นพวกนั้นน่ะจะหน้าเรียวจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ฮาราซื้อส้ม
ว่าเป็น
ซุมนั้นจะหน้าเรียวแหน่ลูกครึ่งแหน่จั่งซี้นะ
2000อะไรว่าเดี๋ยวเบอร์หนึ่ง
ขาวปะ คนขาวปะ
บ่ขาว คนนั้นคล้ำ
2013บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
บ่ 2012กับบ่แม่น2011
เอ๊ยังบ่เกิดยัง
2011กับบ่แม่น
ดอกกระเจียว
2009น่าจะเป็นนั่นคุณหนูสี น่าจะเป็น2008หรือเปล่า
จ้าแล้วแล้วบ่น้า
ประมาณนี้แหละเด้อ
มากินข้าวป้า
จ้าจ้าบ่เป็นหยังนะ มาแม่นะก้อยกินข้าว
มากินข้าวค่ะ
อีกทั้งคู่เลยเหรอ
อืม อืม
อันนี้บอกเสือ
ภูมิใจเลยเนาะ
ภูมิใจ
ในหนองคายน่ะคล้ายๆว่าเพิ่นมาเก็บโตอยู่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านเดียวเด้อ
งามเก็บตัวแล้วเป็นนี่อ่ะ
ดอกกระเจียวกินแล้วป่ะ
ว่ามัน มาทำกิจกรรมเนาะ
มาเฮ็ดกิจกรรมมาดำนาจ้าดำนาก็ดำเป็นมาทุกคนล่ะ
นี่ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวลองซีมกระเจียวสด
ลอง
มีอันเดียว
<laughs> เอาอันเออกินดอกก็ได้
เคยกินบ่จ้าดอกกระเจียวสดกินแล้วก็ผู้งามคือคนที่กินนี่ล่ะจ้า
งามน่ะ
<laughs> ฉันกินแล้ว
สดหืนน่ะ
อืม
บ่ปานไหน
แม่กระเจียวหวานมันว่าแม่กระเจียวน้ำหนาเขา
เพิ่นปลูกเอาเด้
อืม
เจียวธรรมชาติมันจะเตี้ย
เอาล่ะแบบพี่น้องมันอิ่มละ
กินพริกหน่อยค่ะ
เริ่มกัดปีโซเนาะ
กินให้
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะค่ะ ในงานมือนี้เนาะค่ะทุกคนก็เต็มไปด้วย บ่มีความโศกเศร้าดอกเนาะ
บ่มีดอกจ้า
เนาะเพราะว่าเพิ่นสร้างไว้
เพราะว่าพ่อตาเพิ่นก็ไปดีแล้ว
สาวเสริมใบหวยหน่อย
ไปดี <laughs> อุ้ยจะปาดแล้วไปนี่ยัง
ยัง
หาปาดพร้อมกันได้
เดี๋ยว เอาตาออกก่อนแล้วค่อยปัด
หามาล้อรุ่นเด้อพี่น้องเสริมอยากให้คลิปอยู่ คนโบราณเสือว่า เนาะหาเบิ้งดีกว่าอุบไว้เด้อค่ะเบิ้งคลิปต่อไปหาเขา
มือแรกมึงก่อน ไปบ่เคย
โอ้แล้วแต่
ปาดเอาออกมาแล้วก็ปาดเลย
อันนี้บ่มไว้
นี่เพิ่นบ่ได้ปาด
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกับอีฟแหละบัดเนี่ยพี่น้องฝากไป โอ้ยฝากเป็นกำลังตกกำลังใจในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปส่งคุณตาขึ้นสวรรค์น้ำกันบัดเนี่ยค่ะไปทำพิธีทางศาสนานั่นแหละค่ะโยนั่นกะ สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ